สวัสดีทุกคนที่อยากเล่นน้ำแต่ว่าอดเล่นเพราะโควิดทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเรามีรถ1คันนะครับผมอยากจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมรถที่เราจะมารีวิวนะครับผมมันค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปจากรถที่ผมเคยรีวิวมานะครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมารีวิวรถตำนานกันนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณโจ้ด้วยนะครับผมที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถ Veloce R นั่นเองนะฮะ
และรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับผมอันนี้คือเจ้าของเนี่ยตัวคุณโจ้นะครับผมเขาก็ได้ทำการแต่งมาอยู่แล้วนะครับผมสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามเลยทีเดียวนี่ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ใส่เป็นเรื่องของเซตน้ำแข็งด้วยนะครับผมมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตไฟด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้ง2เซตเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราทำการไปดูรายละเอียดรถภายในช็อปกันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับรถตำนานเนี่ยนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีอยู่2คันนะครับผมก็คือคันแรกเป็น ES นะครับผมหรือว่า S กราปโจนะครับผมนะแล้วก็อีกคันหนึ่งเนี่ยก็คือ Veloce R ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Veloce R เนี่ยนะครับผมราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับผมราคาอยู่ที่135 ล้านนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เลยนะฮะส่วนในหน้าของแต่งเนี่ยนะครับผมจะมีเป็นแค่ไฟหน้ากับไฟท้ายเท่านั้นนะครับผมส่วนเซตอื่นๆเนี่ยนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องไปเปิดลูกเต๋าทองนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเปิดเต๋านะครับผมก็สามารถไปซื้อในตลาดได้เลยนะครับผมราคาไม่ได้ถือว่าแพงมากนะครับ
โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไป test รถคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของของแต่งเจ้ารถคันนี้แล้วก็ออฟเครื่องยนต์ที่เขาใช้กันนะครับสำหรับเกียร์นะครับผมก็ใช้เป็น Legend 7 Speed นะครับก็เกียร์7เลยนะฮะแล้วก็เป็นเซ็ตของ Primary Rare นะครับผมเป็นของ Rare หมดเลยนะครับเบรกพวงมาลัยยางนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยนะครับผมใช้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับผมบวก torque 6 นะครับ boost ได้ 22 แล้วก็ Max RPM 750 นั่นเองนะครับท่อเป็นท่อ Z Unique นะครับผมเป็น Boost Power บวก 5 นะครับผม Boost ได้ 40 นะครับแล้วก็ Max RPM 80 นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมใช้เป็นบวก 11 ด้วยนะครับผมนะมันก็จะมีเนี่ยเลข 11 ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับลองดูรายละเอียดรถกันหน่อยฮะก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นเรื่องของเซตแต่งกันบ้างนะครับเซตแต่งคันนี้เนี่ยนะครับผมก็ใช้เป็นเซตน้ำแข็งนะครับผมก็เซตนี้เนี่ยมันจะชื่อว่า Night Hawk นะครับผมต่อชิ้นผมคิดว่าไม่น่าจะแพงมากนะน่าจะอยู่ที่หลักแสนได้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะเซตนี้นะครับผมมันจะบวก Max RPM 15 นะครับ Torque 20 Boost Power 30 Boost Overdrive 21 แล้วก็ Max SP ถึง 14 กันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับแหมถือว่าบวกเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เซตที่เขาใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเซตฮาโลนะครับผมเป็นเซตฮาโลวีนนะครับล้อบวก8นะครับผมแล้วก็ติดหลังคาจะเป็นบวก6นะครับนี่แล้วก็ถัดมานะครับผมป้ายทะเบียนก็เป็นบวก6เหมือนกันนะครับสีเดิมของรถนะครับผมจะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็อันนี้เขาใช้เป็นสีเคลือบสีส้มนะเนี่ยถ้าลองดูดีๆนะครับมันจะออกสีส้มๆเห็นไหมรอบรถนะครับผม ไม่เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสีเคลือบของรถคันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวถัดมาเรามาดูลายกันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้นะครับผมมันต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ halo เป็นอันแรกนะครับผมเซ็ตมันได้เต็มนะก็จะมีลายโคโดโมะนะครับผมปิดเป็นอันที่2นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันหน่อยว่าเขาใช้สีอะไรเนาะสีขาวๆนะประมาณนี้ก็ลองมาใช้กันได้อีกอันนึงเป็น Black Glitter นะครับผมนะอันนี้เขาใช้เป็น normal black อันเดียวเนาะนะครับใครอยากได้ก็ลองมาใช้ดูแล้วกันนะครับอีกอันนึงชื่อว่า Laser Cross 70นะครับใครอยากได้ก็หาซื้อเอาได้นะครับอันนี้ใช้เป็น normal red อันแรกเลยนะครับผมแล้วก็เป็น normal white อันที่2แล้วก็เป็น matte black อันที่3นะครับเราจะลองถอดทีละอันกันดูฮะผู้ชมครับ นี่เลยโอ้อันนี้น่าจะเป็นของสีของโคโดโมะนะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยนะฮะน่าจะใช่นะเพราะมันปิดทั้งคันเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองถอดอันที่2ดูนะครับ อันที่2จะเป็นส่วนข้างหลังนะครับตรงนี้นะแล้วก็ลองเอาโคโดโมะออกนี่เลยนะครับผมนะเอาโคโดโมะออกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่หาแนวทางแต่งรถเนาะก็ลองเอาสีพวกนี้นะครับผมไปลองทำตามกันดูได้นะครับเรื่องของแต่ง2เนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นเซตที่ชื่อว่า Blackbird นั่นเองนะครับก็เซตของ Blackbird เนี่ยถ้าเราใส่ครบแล้วเนี่ยมันจะเป็นเซตไฟให้เราด้วยนะครับก็เรื่องของเซตไฟกับเซตน้ำแข็งเนี่ยเราจะมาดูนะครับผมมันแบบแตกต่างกันยังไงเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนะครับเรามาดูของแต่งคร่าวๆก่อนนะฮะอันนี้เขาใส่เป็นเปิดประทุนนะครับผมอันที่2นะแล้วก็เป็นป้ายทะเบียนนะครับผมชื่อว่า Laser UK9 นะครับก็ใครอยากได้ไปหาเอาได้นะครับอันนี้ใส่เป็นไซเรนนะสีส้มแล้วก็ล้อนะครับผมเขาชื่อว่า Mac Y Twin Guard นะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากได้ก็หาในตลาดเอาดูได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเขามาดูรีวิวรถอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะถามแบบพวกชื่อลายชื่อล้อกันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test รถกันข้างนอกดูฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นโฉมหน้าของเจ้ารถ Veloce R นะครับผมอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับผมคือแบบถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยออกจากช็อปเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยนะครับผมรถจริงๆของมันเนี่ยน่าจะเป็น Porsche Carrera GT นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป test รถคันนี้กันนะครับผมว่าเดิมๆของเจ้า Veloce R เนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับลองดูครับ เราจะลองวิ่งธรรมดากันดูก่อนนะ โอ้ธรรมดา210 212 213ว่ะตอนนี้213นะครับ น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะ ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย โอเคครับเราลองติดตัดกันดูหน่อยฮะเดิมๆจะได้เท่าไหร่ ให้ขับเดิมๆนี่เดินดีกว่านะฮะ256ครับ255 256 257 257นะโดยประมาณนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละไม่น่าจะเกินไปกว่านี้นะ ประมาณ257ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับถัดมานะครับผมเราใส่เป็นเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับก็เครื่องยนต์เนาะผมได้บอกออฟไปหมดแล้วนะครับว่าใส่อะไรยังไงเนาะนะครับแล้วก็อันนี้เซตแต่งนะครับผมยังใส่ไม่ครบนะครับมันก็ยังไม่บวก stat เนาะนะฮะเซตฮาโลด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันดูครับคุณผู้ชมครับ ว่ารถคันนี้มันจะบวกอะไรยังไงนะครับนะเดิมๆนะครับผมจะได้226 227อันนี้คือวิ่งธรรมดาเลยนะ227นะครับลองติดตัดดูครับ320 321นะ321โดยประมาณเมื่อกี้เห็นอยู่ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม320ถึง321นะครับ นะก็ถือว่าแรงนะครับผมแบบว่าแม่งอีกนิดเดียวก็คือจะแซงรถผมอยู่แล้ว <laughs> เพราะรถผมเนี่ยวิ่งได้แค่ประมาณ324นะครับอันนี้คือแบบยังใส่ไม่ครบเลยนะถัดมานะครับผมเราจะใส่เป็นเรื่องของเซตแต่งกันนะครับนี่เลยนะครับเราจะใส่เป็นเรื่องของเซตน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราไป test รถดูฮะคุณผู้ชมครับอันนี้วิ่งธรรมดาไม่น่าจะมีผลแล้วนะเฮ้ยแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามานะครับผมนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่ารถนี่ลู่ลมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มันจะมีแบบว่าเป็นเหมือนลมแบบตามรถตามปีกอะไรอย่างนี้นะครับ วิ่งธรรมดา227มันไม่มีผลหรอกนะโอเคไปติดตัดดูหน่อยฮะ อู้ แรงขึ้นเยอะเลยนะ แล้วใส่นี้ไป200 326ครับคุณผู้ชมครับวิ่งได้326ขึ้น27ไหม327ไหมเพื่อนโอ้แค่นี้ก็แบบถือว่าแรงแล้วอ่ะเนี่ยแล้วแบบดู แบบเอฟเฟกต์ที่มีตามรถนะครับ แม่งแลสวยมากเลยนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวถัดมานะครับเราจะลองอันอื่นกันบ้างนะครับ โอ้สวยจริง โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ถัดมานะครับผมเราจะใส่เป็นเรื่องของเซตฮาโลวีนกันนะครับผมก็อันนี้เราจะใส่เข้าไปนะครับน่าจะบวกเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับผมหลังจากที่ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้ได้ประมาณ326นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่ามันจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะหลังจากใส่เซตไปนะครับ332อ่ะโอ้โห เพิ่มมา 4-5 หน่วยอ่ะเยอะเยอะมากอ่ะ 5-6 หน่วยเลยด้วยซ้ำอ่ะ3332นะครับ332โอ้โหแรงมากแต่ว่าตัดหมด <laughs> โอเคเพราะว่าเราไม่ได้ใช้บัฟอะไรเลยนะ ประมาณนี้นะครับผม332นะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะโอเคก็เดี๋ยวถัดมาเนี่ยนะครับผมหลังจากที่เรา test ไปหมดแล้วเนาะมันจะเหลืออีกเซตนึงก็คือเป็นเรื่องของเซตไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดู stat เบื้องต้นกันก่อนนะ มันน่าจะบวกพอๆกับ เซตอันนั้นหรือเปล่าเฮ้ยไม่เว้ย Nighthawk เนี่ยนะครับผมเซตน้ำแข็งนะครับมันจะบวก Max SP 14 นะครับแต่ว่าตัวเซตไฟเนี่ยจะบวก Max SP 20 เนาะโอเคในเรื่องของ power กับ torque เนี่ยจะเท่ากันนะครับผมแล้วก็อันนี้ boost overdrive จะน้อยกว่านะอันนี้ boost overdrive จะ 20 นะครับ แล้วก็ Max RPM จะ 10 บวก 10 นะครับ อันนี้ Max RPM บวก 15 ก็เท่ากับว่าเจ้าเซตตัวนี้เนี่ยเซต Nighthawk เซตน้ำแข็งเนี่ยจะแรงกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเซตหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับผมเราจะลองถอดให้ดูนะครับผมแล้วก็ลองใส่เป็นเซตไฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่เซตไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไกลๆกันนิดนึงฮะนี่เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เซตไฟไปแล้วนะครับ ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ของมันนะฮะโอ้โหแม่งเฟี้ยวมากเลยว่ะ จริงๆนะคือถ้าสมมุติว่าแบบความแรงแม่งเท่ากันเนี่ยเป็นผมถ้าผมมี BWR เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นเซตไฟนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง buff กันหน่อยนะจริงๆนะเท่าที่ดูเนี่ยเซตเนี้ยมันก็อาจจะแบบเบากว่าเซตเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับผมน่าจะได้ประมาณสัก330 331 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะข้ามไปตอนที่ buff เลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้อัพ buff เสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับคุณผู้ชมครับเซตไฟตัวนี้ เฮ้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์มันคล้ายๆเดิมเลยนะเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีลมลู่รอบรถอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะดูใช้คำใช้ลมลู่ โอ <laughs> เคไปติดตัดดูหน่อยครับ เฮ้ย343อู้เพิ่มมาเยอะมาก343นะครับ อันนี้คือ full buff หมดแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาจอทุยแต่แล้วเราจะลองดูกันนะครับว่าเขาใช้ buff อะไรเลเวลเท่าไหร่บ้างนะครับ อู้แต่ว่าแรงมากอ่ะ โอ้โห ยกหน้าเมื่อกี้346อ่ะ อุ้ยจะบอก <laughs> โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองใส่เป็นเจ้าเซตตัวเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าคือแบบผมอยากลองดูนะครับผมว่าถ้าแบบเรา buff แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะนี่ฮะเราใส่เป็นเซตเดิมก่อนนะครับอันนี้เป็นเซตน้ำแข็งนะเราลองดูนะครับ อุ้ย343เอ้ยแต่มันพอกับไอ้เมื่อกี้เลยปะ344อันนี้หูแรงกว่าหน่วยเดียวเองเซตอะนะครับโดยประมาณนะน่าจะแรงกว่าประมาณหน่วยหนึ่งอะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นเซตน้ำแข็งอะนะฮะ โอ้แต่ว่าแบบ ขับมันมาก เรามาลอง test ประสิทธิภาพกันดูยาวๆเลยฮะคุณผู้ชมครับ ผมจะลองขับไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะคือแบบบอกตามตรงเลยว่าผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ขับตำนานมาก่อนนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเซิร์ฟแท้หรือว่าตอน closed beta นะครับผมก็ไม่ทันได้ขับเลยนะครับเสียดายมากๆนี่ก็ถือว่าเป็นบุญนิ้วนะครับผมนะ <laughs> ที่เขาส่งแบบรถมาให้รีวิวนะครับเนี่ยดูดิรถแม่งชอบหายอ่ะช่วงนี้แบบเซิร์ฟมันเป็นอะไรวะเนี่ย คือไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะเนี่ยรถแม่งหายแล้วกูก็แบบ เศร้าเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหแม่งแหลกบรรลัย นะฮะมันเป็นที่เซิร์ฟหรือว่ามันเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือมันยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวับกันหน่อยครับ Max RPM นะครับผมเวล7นะครับแล้วก็ใช้เป็น Boost Overdrive เวล7เหมือนกันนะครับ Torque เป็นเวล6นะครับผมแล้วก็ Tilt Focus เป็นเวล6นะครับแล้วก็ Clear Mind เนี่ยนะครับผมจะใช้เป็นเวล6นะครับสำหรับการรีวิวรถตำนานในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาขอสักทีหนึ่ง มันติดใจรถคันนี้มาก คือแบบ มันคล่องมือนะครับผม เราไม่เคยขับตำนานมาก่อนเนาะแต่ว่าแบบพอได้มาลองขับแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอ้โหแม่งแบบ มันก็สมชื่อตำนานจริงๆอะนะ ดูทีเจ้า <laughs> แบบรถมันอาจจะเร็วไปหน่อยนะเราอาจจะไม่ชินกับความเร็วระดับนี้นะครับ มา ลองดูหน่อยอุ๊ยโอ้โหแม่งกระตุกกระตุก รถหายอีกแล้ว เฮ้ยคือแบบมันกระตุกมากเลยอ่ะมันกระตุกที่เซิร์ฟอ่ะ เนี่ยคือแบบที่ผมมาขับรถชนบ่อยไม่ใช่อะไรหรอกเซิร์ฟมันกระตุกนะเว้ยมันไม่ได้เกี่ยวที่ฝีมือผมนะจริงๆฝีมือผมอะคือแบบมันดีอยู่แล้วอะนี่ไงแม่งเอ้ยรถ warp ชิบหายเลยดูดิ อะไรครับเนี่ย มันเกิดจากอะไร เนี่ยโอ้โหอยู่ดีรถก็หายรถก็ warp หมด map เลยแล้วคราวนี้กูจะเฉียวอะไรล่ะเนี่ยลองอู่ข้าวอู่น้ำก็ไม่มีรถสักคันเนี่ยดูดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยผมเนื่องจากแบบเซิร์ฟมันไม่เสถียรด้วยนะครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครที่มีเอสกราปาโจนะครับผมอยากให้ผมมา test รถนะครับก็สามารถส่งข้อความนะครับผมมาในเพจได้นะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับถ้าส่งรถมาให้รีวิวอะเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า